จดหมายคำสอนทรงบัญชาให้รัก ของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ตอนที่ 2 รักที่ต้องร่วมทุกข์
เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือ ให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 และ 35
สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอตอนที่ 1 เราได้รู้จักบัญญัติรักของพระเยซูกันแล้ว และเนื้อหาวิดีโอยังได้ขยายภาพความรักของพระองค์ สู่ความรักของเราในลักษณะส่วนบุคคล และองค์กรคริสตจักร สำหรับคลิปวิดีโอตอนที่ 2 นี้ เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถบรรลุพระบัญญัติของพระองค์ได้อย่างไรหากคุณถามคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันว่า พวกเขาประทับใจอะไรในคริสตจักรคริสเตียน คุณคิดว่าพวกเขาจะตอบว่าอย่างไร ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร เราไม่สามารถทำน้อยกว่าสิ่งที่ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 35 ได้บันทึกไว้ คือ
ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา
และนี่คือตัวชี้วัดสำคัญ และเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคาดหวังของพระเยซู และพระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้ ในฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 10 ได้บันทึกคำอธิษฐานของเปาโลไว้อย่างน่าประทับใจค่ะว่า
ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนม์ของพระองค์ และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น
คุณผู้ชมที่รัก คุณได้เรียนรู้อะไรจากพระธรรมข้อนี้ สิ่งที่อาจารย์เดเร็ก ปรินได้เรียนรู้คือ ความทุกข์ย่อมทำสิ่งที่สิ่งอื่นจะทำไม่ได้
ผมจำได้ว่า ตอนที่ผมอยู่ในกองทัพและทำงานในหน่วยแพทย์ทหาร ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนทหารอังกฤษว่า แม้พวกเขาอาจมีบุคลิกที่แตกต่างกันมาก ระดับสังคมหรือสิ่งอื่นๆ อีกมากมายที่แตกต่างกัน แต่การที่พวกเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และอันตรายมาด้วยกัน เช่น เคยถูกไฟไหม้ เคยอยู่ในสนามเพาะด้วยกัน และไม่ว่าพวกเขาเคยอยู่ที่ไหนก็ตาม พวกเขาถูกผูกพันกันด้วยวิธีที่ผู้อื่นไม่สามารถผูกพันพวกเขาได้ และผมคิดว่า พระเยซูทรงต้องการที่จะผูกพันกับเราแบบนั้นเช่นเดียวกัน และเมื่อเราผ่านความทุกข์ไปพร้อมกับพระองค์ เราก็มีความผูกพันกับพระองค์ที่จะไม่มีวันแตกหัก ผมไม่ได้หมายความว่า ผมเปิดต้อนรับความทุกข์ แต่ผมพร้อมรับมัน ผมตระหนักดีว่ามีบางสิ่งที่พระเจ้าไม่สามารถทำได้ในตัวผม หากปราศจากความทุกข์ทรมาน
คุณผู้ชมที่รัก คุณอยากจะให้คำมั่นสัญญาแบบเปาโลหรือไม่ เป็นคำมั่นสัญญาตามพระคัมภีร์
ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนม์ของพระองค์ และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น
เพื่อคุณจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นกว่าที่เคย และคุณจะสามารถบรรลุพระบัญญัติรักของพระเยซูได้ และนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการ วันนี้เราขอเสนอสิทธิพิเศษให้คุณกล่าวถ้อยคำต่อไปนี้ อย่างเงียบๆ เป็นการส่วนตัว ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อข้าพระองค์ พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ด้วยความรักนิรันดร์ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ด้วยความรักความเมตตา บัดนี้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มีคำทูลขอที่อยากจะได้รู้จักพระองค์ และฤทธิ์อำนาจแห่งการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ และการร่วมทุกข์ร่วมสุขของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์จะถูกดึงดูดเข้าหาพระองค์ด้วยความใกล้ชิดมากกว่าที่ข้าพระองค์เคยรู้จักในชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอถวายตัวแด่พระองค์โดยไม่ลังเลใจ โปรดทรงรับข้าพระองค์อย่างที่ข้าพระองค์เป็น และทำให้ข้าพระองค์เป็นไปตามที่พระองค์ต้องการให้ข้าพระองค์เป็น เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน